ศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกัน นะ เราทำศรัทธาให้ดี ศรัทธาในพระเจ้าเราก็จะเจอคนศรัทธาพระเจ้าเหมือนกัน เราทำศีลดีเดี๋ยวเราจะเจอคนมีศีลเหมือนกัน นะมันจะเป็นชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา ไม่ใช่ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผี พระเจ้ามีสี่อย่างนะ ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีก็มี ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็มีนะ พยายามทำตนให้เป็นเทวดาอย่าทำตนเป็นผีนะ มีศีลให้ดี มีจาคะเสียสละแบ่งปัน ฉันจะสละเท่านี้ไอ้ผัวสะกิดไอ้ยาอะไรเปลือง โอ้โหจาคะไม่เสมอกันมันต้องโอ้โหหนุนเลยเมียทำเท่านี้ผัวดีเธอทำเลยโหใช่เลยฉันก็ว่าจะทำอย่างนี้แหละนะ ละความตระหนี่จาคะเสมอกัน ปัญญาเสมอกัน ผู้เจ้าบอกสี่อย่างเหมือนกันเนี่ย ได้อยู่ด้วยกันทั้งในภพนี้และก็สัมปรายะ ภพหน้าก็ได้เจอกันอีกนะ ดังนั้นพอมาดูว่าภพหน้าเจอกันก็แสดงสมมุติว่าภพเนี้ยคือภพหน้าของที่เราเมื่อตายไปเมื่อสักครู่ เราได้เจออีกก็เนี่ยแหละ มันมาเจอกันละศีลมันเสมอกันจาคะศรัทธาปัญญานะ ดังนั้นคู่ของเรานะวันนี้นะถ้ามันไปกันได้เนี่ยแสดงว่าเราสร้างมาพอๆกัน นะสร้างสี่อย่างนี้ นี่เหตุปัจจัยสี่อย่าง